สำหรับนี้เป็นคัมภีร์ที่อายุมากที่สุด 1,103 ปี เป็นคัมภีร์ที่มาจากประเทศเยเมนฮัดรเมาสมัยก่อนประเทศเยเมนเขาสามารถจะแวะมาทำพระใต้ตองล่าแล้วก็ไปประเทศจีนทำค้าขายเปอร์เซียเยเมนทำให้บานเรือใบก็มีคัมภีร์อยู่คู่ขนานกับเรือแล้วก็อยู่ในแหล่งนุซันตาราของเรา
ค่ะทำไมเขาเล่มใหญ่อย่างนี้คะ
อันนี้คัมภีร์โบราณนี่มันจะใหญ่หน่อย
หูใหญ่กว่าทุกเล่มเลย
ใหญ่กว่าทุกกว่ากระเช้าหนังแพะเท่านั้นเลย346ตัวหนังแพะ
การเก็บรักษาขออนุญาตนะคะ จะต้องมีตัววัดอุณหภูมิ
ต้องมีอันนี้ชั่วคราวไว้ก่อน
มีที่ดูดความชื้น
แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งโน้นต้องดูแลด้วยแอร์ทั้ง24ชั่วโมงความชื้นต้องดูแลด้วย
โหพันกว่าปีเลย
อันนี้น่าจะมีความไฮไลท์แล้วก็มีความสนใจจากประเทศโลกมุสลิมมากที่สุด
แบบนี้มีกี่เล่มในโลกคะ
น่าจะมี 4-5 เล่มสามารถอยู่ที่อังกฤษเล่มหนึ่งเบอร์มิงแฮมมาหอสมุดนะแล้วก็มีประเทศตุรกีเล่มหนึ่งอียิปต์เล่มหนึ่งทีนี้ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของเยเมนที่ฝากมาให้เราดูฝากให้เราดูแล
ค่ะ